วัดนี้วันที่18บแปดพฤศจิกพฤเออวันที่สิมกราคมสองหเป็นวันที่16ที่ข้าพเจ้าปัญญาทองหน้าสารขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระประิศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดต่อนเนื่องด้วยเทิน สวดชุมนุมเทวดาสะมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชันสะสุนันตุสักข,ขะโมขะทังสักเคกาเมจารูเปะขิริสิขะรักตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเตรตเทจะคาเมตะรุวะนะคะหะเนเคหะมัตถุมหิเขเตภูมาจายันตุเทวา ชาลัทธะละวิสะเมยักขะคันทับพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิจะวะระวะจะนางสะทาโวเมสุนันตุธรรมสะสวนกคโลอายามพระทันตาธรรมสะสวนกคโลอายามพระทันตาธรรมสะสวนกคโลอายยมพระทันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสักกะเลนะพุธทธังอภิปุชาัยามิอิมินาสักกะเลนะธรรมังอภิปุชาัยามะอิมินาสักกะเลนะสังฆังอภิปุชัยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภคกวา,าพุทธังภาควันตังอัลกอเทมิสวะขาโตภคขตาธัมโมธัมมังมารสา,ามิ สุปฏิปันโนพระโ,โตสาวะสังโฆสังฆังนะมังนี้นน <c oughs> สี่บทสวดนับมการสิทธิคาถานโมตัสสาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสารณคมปาถะ พุทธังสนังขจามิธรรมังสนังขจามิสังคังสนังขจามิถุติยมปิพุทธังสนังขจามิถุติยมปิธรรมังสนังขจามิถุติยมปิสังคังสนังขจามิตติยมปิพุทธังสนังขจามิตติยมปิธรรมังสนังขจามิตติยมปิสังคังสนังขจามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตทิเมสาะนังอัญญพุทโธเมสาะนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ สดที่มีโหตุสพทานัตถิเมสารังอัญยางธรรมโมเมสารังวะรังเอเตนะสัจจัวเชนะสดที่มีโหตุสพทานัตถิเมสารังอัญยางสังโคเมสารังวะรังเอเตนะสัจจัวเชนะสดที่เมโหตุสพทา เจ็พุทธานุสติอิติวิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารนะสัมปนงสุกโตุรับวิทูอนุตโรปุริสาธรรมสารติสัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธควันติแปดธรรมานุสติสวากขาโตตาธรรมสันติติโกกาลิโกอิปัสสิโกโอปะนายโกปจตตังเวทิทัพโภยยุหิติก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆญายะปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆ ยาที่ทางจัตเตอริปุริยสอายุคานิอัฏฐปุริปุริสปุขาลาเอสาภพคาขาวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยปาหุเนยทะคือเนยอันเชลีกาลานวอนุตรังบุญญาเขตตังโลกสัสสาติสิปัตนะสตรยานิทะภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขสเพวะภูตาสุมาณะพะวันตุอะโทปิสังกัจจะสุนันตุ ภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสเพเมตังกะโรทะมะนุสิยาปาชายะทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภะลิงตัสมาหิเนรักขะทะอัป,ปะมะตายังกิจจิวัตังอิทะวาภุรังวาสังเคสุวายัง รัตนังปานิตังนะโนสัมมงอิธิตทาคาเตะอิธรมปีพุทธเทรัตนังปานิตังเอเตะสัจเจะสุวัติโหตุคะยังวิราคังอหมะตังปานิตังยะทัชชะคขาสัก,กยะมุนีสมาหิโตนะเตณธรรมเมณณสัมมัตถิกิจจิ อิทัมปิธรรมเมรตาาัตนังปณีิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยํพุทธะเสโหปะริวณะนนยีสุจิงสะมาธิมานันตะลิกกัญามาหุสะมาทินาเตนะสมโมนะวิชาตติอิธัมปิธรรมเมรตาาัตนังปณีิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัปทาสตังปะัสธาจัตาลิเอตานิยุคานิโหตุเตทักคิเนยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพรานิอิทัมปิสังเครัตานังปณนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปะยุตตามะสะทัพเพนา นิก,กามิโนโคตะมะสาสะนำหิเตปฏิปัตต,ตาอะมะตังวิไคหละลัทธามุธานิพุติงพุชักมานาอิทัมปิสังเคราตาาัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัตถินทะคีโลปัทวงสิตโตสิยาจะตุภวิวาต เตพิอสัมปะกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวรฏมิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิธรรมปิสังเคระตะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัวติหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคมภีรปัญเยนะ สุเทสิตานิกิจาปิเตโหตุโหนติภุสัปปะมัตตานะเตภาวังอัธะมะมาทิยันติอิทรมปิสังเคระตานาังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสสะทัสสะนะสัมปะทายะตัยสุธรรมา ชะหิตาภวันติสักกายะทิฐิวิจิกิจตตัตจะสีลพะตังวาปิยะทัตยะทัติกิจจิจะตูปาจะตูหะปาเยหิจะวิปปะมุตโตชะจะพิธานานิอาภพโภกาตุง ธัมปิสังเคพระตานางปณนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุกิจาจปิโสกัมมังการโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอะรัมโพโสตสสะปฏิฉะทายะอภัพภตาทิทธะปะทัสสะ อุตตาอิทัมปิสังเครตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุวานับปะคุมเพยถาพุทสิตาเคขิมหามะนาเสปะทะมัสมมงคิมเหตถูปะมังธรรมวรางอาเทสยัยนิพานะคามิงประระมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรตนังปณีตังเอเตนะสเจ,จนะสุวัติโหตุวรโนวรัญยูวะรโทวราหะโรอนุตตโรธัมมะวังอะเทใสยิอิธัมปิพุทเทรตนังปณีตังเอเตนะสเจ,จนะสุวัติโหตุชีนังปุรานังนานังนัทิสัมภะวังวิรตตาจิตตายะติเก พระวิสมิงเตคินะพีชาอาวิรุหิัทธานิพันติทีรายะทายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณนิตังเอเตนสันสเจนัสสวัสถิโหตุยานิธาภูาาตาน้สัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะวิเขตถาคตังเทวะมนุษสะุชิตัง พุทธังณมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทาผุตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวะมนุสสะปุชิตังธรรมังณมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทาภุตานิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวะมนุสสะปุชิตัง สังฆังนณมัามะส,สุวัตถิโหตุสิเอ็ดอาทานาติยปริสัพภะโลคะวินิมุตโตสัพภะสันตาปวิชิโตสัพภะเวรามะติกันโตนิพุโตจะตุวังภาะวะสัพพีติโยวิวัชันตุ สพะโลโควินัสสัตตุมาเตภะวัตวันตะรายโยสุขีที่คายุโกภวาอะพิวาทานาสิลิสะนินจังวุธาปะจายโนจตตาโลธรรมาวัทันติอายุวันโนสุขังพลังอาทิตปริยะสูตร เอวอมเมสุตังเอกลางสมยยังพระกวารคายายังวิหารติคายาสีเสสิตทิงพิกขูสาหัสเสนะตรันตะโขพระกวาร์พิขุอมันเตศิสับพังพิขาวอาทิตังกิจจะพิขาวสับพังอาทิตังจักขูพิกขาวอาทิตตังรูปาอาทิตาจักขูวิญญาณนางอาทิตตังจักขูสัมผัสโสอาทิตโตยามปดทาง จากขูสัมผัสสัพจายาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามะสุขังว,า,ขขว,า,ขขวาตัมปิอาธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคันคีนาโทสักินาโมหคินาอธิตังชาติยาชารามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิสุเคหิโทมะนัสเสหิอุปายาเสหิอาธิตันติวัฏามิสโสตังอธิตังสัทธาอาธิตา โสตะวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยำปีทางโสตสัมผัสปัจจายาอุปัชติเวทายิตังวาสุขังวาอัตุขขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคันคินาโตสาวชินาโมหกีนาอาทิตังชาติยาชารามะระเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตังคานะสัมภะโสอาทิตโตยปิทางคานะสัมภัสัปจจยาอุปชัตติเวทายตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาอาทุขามาสุข,ขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตตัง ลักขันทินาโทสักินาโมหคินา,า,นาอาทิตตังชาติยาชารามะระเนนะโสเคหิปาริเทเวหิทุเขหิโทโหมะนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฒมิ <c oughs> ชิวหาอาทิตาะะตารักษาอาทิตตัชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยาปิทัง ชิวหาสัมผัสสัพพัพพยาอุปปัชติเวทายต,ตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุขะมะสุขังว่าตัมปิอาทังเกนะ อาทิตตังอาทิตตังราคันคินาโทสักคินามโหหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามะระเนนะโสเคหิปริเทวิหิตทุเขหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธรัมรมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยปิดทางมะโนสัมผัสสัพพัเจียอุปชติเวทายตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาอทุกขะมะสุข,ขังวา ตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคันคินาโทสะินาโมห oh กินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเคหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมะนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเกวังปัสสังพิขเวสุตวาอะริยะสาวโกจักขุสมิปินิพินทติลูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาณิปินิพินทติจักขุสัมผัสไสปินิพินทติ ยาปิดทางจากขู่สัมผัสสัพะจีย,ยอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวาตัดสมิงปินิพินทติโสตัดสมิงปินิพินทติทัสเตสุสททสป,ปินิพินทติโสตวิญญาณเน,นเปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติ ยาปิดทางโสตสัมผัสสัปัจจายาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอัทุขขามะสุขังวาตัดสมิงปินิพินทติคานาสมิงปินิพินทติคันเธอสุปินิพินทติคานวิญญาณิปินิพินทติคานาสัมผัสเสปปินิพินทติยาปิดทางคานาสัมผัสสัปจายาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอัทุขขามะสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติชิวหายกปินิพินทติละเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยาปิทางชิวหาสัมผัสสัปปายาอุปัชติเปทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามสุขังวาตัดสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทตติวัฏเพสุปินิพินทติกายวิญญาณีปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติ ยาปดทางกายสัมผัสสัพจัญญาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอทุุขามะสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติณมัสมิงปีนิพินทตติทมเมสุปินิพินทัติมโนวิญญาเนปินิพินทัติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยาปีทางมโนสัมผัสสัพจัญญาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอัตุละมะสุขขังวา ตัดสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชาติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติชีนาชาติวุสิตังพลัมมะจริยังกะตังกะระนียังนาปะรังอิทัตตาญาติปะชานาติติอิทะมะโวจะภาควาตตะ มะนาเตพิกขูภพาคาวาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจะตะนาเวยาตะระนัสมิงเพนยะมาเนตะสะพิกขูสหัสสัะอนุปาทายะอาสาเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ